สวัสดีค่ะสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนช่องแฟนเพจค่ะ มื้อนี้ก็คือสิใจจดใจจ่อกัน บ่หน่อยก็หลายเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ โทรมาแทบสายสิใหม่ค่ะมื้อนี้ เซียนน้อยก็โอ้ยฮ้อนฮ้อนคือกันเดิค่ะ เพราะว่า นัดคุณพ่อคุณแม่ไว้ค่ะ นัดไว้ตั้งแต่ หลายมื้อแล้วแต่ว่ามื้อนี้ก็คือ มื้อนัดที่จะปล่อยตัวเลขชุด3ตัว ตัดเล่นหางเดียวแตกค่ะ ปกตินี่เพิ่นสิให้มา ก่อนหวยออก1วันค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เพราะว่า มื้อนี้ ทางเพิ่น ยุงค่ะยุงนะจักหน่อย เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นเป็น งาน ขึ้นบ้านใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะ วันนี้เซียนน้อยก็โทรหาเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นยังบ่ทันได้ว่างเนาะค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใดเนาะก็ต้อง ท่าเนาะค่ะจำเป็นก็ต้องท่าเพิ่น แม่นสิช้าสิเร็วก็ต้องท่าเด้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็บอกว่าไม่เกินวันนี้ว่าซั่นค่ะไม่เกินวันนี้ได้แน่นอนเนาะค่ะ โอ้ยเซียนน้อยก็ห้นอยู่เนาะค่ะห้นคือ สิออกลูกนี่แหละค่ะ ย่างหน้าย่างหลังอยู่ก็บ่เป็นตะอยู่คือกันกะคุณพ่อคุณแม่เพิ่นโทรมาเนาะโทรมาบ่ขาดเส้นขาดสายสายซ้อนตะพึดตะพื้อแล้วก็ว่ามันสายสิใหม่ค่ะรับแทบบ่ทัน โทรถามตัวเลขเนาะค่ะ โอ้ยเซียนน้อยก็จักสิเฮ็ดจังใดก็ได้บอกเพิ่นไปว่า ได้แน่นอนค่ะมื้อนี้จังไดก็ต้องได้ เพราะว่า มื้ออื่นค่ะมื้ออื่นก็เป็นมื้อ หวยออกแล้วเนาะค่ะมันก็จอกระจันแล้ว ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่ได้ไป ลงทุนเนาะค่ะได้ไปลงทุนแล้วก็ได้ไปเอาไปเทียบ กับสำนักอื่นๆแล้วก็ไปเทียบกับของ เจ้าของชอบเจ้าของมักเนาะค่ะมันสิตรงกันบ่ตัวเลขจังซี่แหมค่ะโอ้ยคุณพ่อคุณแม่เพิ่นบางคนเพิ่นก็จัดไว้แล้วเด้อค่ะ เพิ่นบ่ทันได้ตัวเลขดอกแต่ว่าเพิ่นก็ได้จากสำนักอื่นๆมาลงทุนก่อนเนาะค่ะ แล้วก็เพิ่นก็โจโจไว้อยู่เด้ค่ะเพิ่นสิบ่ฟ้าวลงทุนหลายเพราะว่าเพิ่นท่าตัวเลขแนวทาง ของชุด3ตัวแตกตัดเล่นของเซียนน้อยเนาะค่ะเพราะว่าบ่มีช่องอื่นเด้ที่ลง มีแต่ช่องเซียนน้อยพารวยหรือคนนำโชคชาแนล ช่องเดียวเท่านั้นเนาะค่ะ ชื่อ เลขของชุดนี้เซียนน้อยก็ได้ตั้งขึ้นว่า เลขมีที่มาแน่นอนค่ะ ค่ะมีที่มาแน่นอนอีหลีค่ะ แตกค่ะแตก เซียนน้อยก็คือให้เบิ่งหลายเทียแล้วเนาะค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่5ค่ะ งวดที่5แล้ว มันสิเป็นจังใดเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ มันสิเป็นจังใดเนาะ ถ้าไปลุ้นกัน ปกตินี่แล้วก็คือ ของเพิ่น แตกค่ะ เสียใจได้เนาะค่ะตามที่แอด ผ่านมา4งวดนี้เนาะค่ะ4งวดไม่เคยพลาด ยังไม่พลาดค่ะ บางคนเพิ่นก็อาจจะบ่ทันได้เห็นตัวเลขเนาะค่ะเดี๋ยวเซียนน้อยสิเอาตัวเลขโชว์ให้เบิง DNA เก่า4งวดที่ผ่านมาค่ะ เอา นี่ค่ะ4งวดที่ผ่านมา1 กุมภาพันธ์หาย109ออก09ค่ะท่านผู้ชม ส่วนมากจะออก ล่างมันเป็นอย่างคือออกล่างค่ะทั้งที่เลข3ตัวแทนที่จะเป็นบนนะคะ งวดที่2ก็คือ16 กุมภาพันธ์ 2567ให้มา043ออก43ค่ะ งวด ที่3 1 มีนา 2567 798ออกที่79ค่ะออกตัวข้างหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะงวดที่4ก็คือ งวดที่ผ่านมา สดสดร้อนๆค่ะ ก็คือวันที่16 มีนา 2567ค่ะ เพิ่นให้มา987ค่ะเพิ่นก็จะให้มาหางเดียวแบบนี้ตลอดเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ987ก็ออกที่78ออกเป็นตัวกลับค่ะท่านผู้ชมค่ะ ออกเป็นตัวกลับ งวดนี้ก็คือเป็นงวดที่5ค่ะท่านผู้ชมค่ะ รอก่อนวันหวยออก1วัน เบ้ยผู้ใดกระใจจดใจจอดิค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ DNA เก่าเสี้ยนหน่อยกะ ให้เบิ้งไปแล้วนะคะเบิ้งหลายรอบแล้วละให้เบิ้งยืนยันว่า แตกบ่จังสิมันสิแมนอีหลีบองสิเนาะค่ะ ค่ะก็เห็นกันแล้วว่าแมนเนาะ บาทนี้มือนี้ค่ะ ก็เกียงกลางมาแล้วนะคะ เกียงกลางกันมาแล้ว ก่อนจะเข้าไปดูนะคะ ก่อนจะเข้าไปชมตัวเลขของ ชุด3ตัวแตก เสี้ยนหน่อยกับขอ คุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ กดไลค์กดแชร์คนละ1แชร์ค่ะ หรือ2แชร์ก็ได้นะคะ ค่ะ กดให้คนละ1แชร์2แชร์เสี้ยนหน่อยก็ดีใจแล้วนะคะ เป็นหยังคือดีใจ กะเสี้ยนหน่อยก็อยากให้คนเห็นหลายๆ หาเทียเพิ่นได้โชคได้ลาภได้บุญได้ศีลน้ำเฮาเนาะ คันเลขเขาเพิ่นกะ ผู้บ่มีจักบาทจังสิเพิ่นถือ5 บาท10 บาทเนาะค่ะ เพิ่นก็ดีใจเด้เพิ่นได้เงิน ได้ต่อชีวิตได้อันนี้เฮาเนาะ ค่ะ ต่อชีวิตไปได้หลายวันถือ5 บาทก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ นี่ล่ะแอดถึงอยากจะให้กดไลค์กดแชร์ให้หน่อย แชร์เข้าไปเยอะๆค่ะ แชร์เข้าไปหลายๆค่ะ แชร์คนละ1แชร์ แชร์เลย แชร์แล้วก็จะเห็นตัวเลขค่ะ เอาขอเวลา1 นาทีค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เตรียมสมุดปากกาค่ะ เตรียมสมุดปากกา ผู้ใดแคปหน้าจอบ่เป็นก็ให้เตรียมสมุดปากกาไว้ เสี้ยนหน่อย จะปล่อยงูแล้วค่ะ จังนั้นก็อดใจรออดใจชม เป็นหมู่กันไป จนว่าได้8 9 นาที10 นาทีเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าอยู่ดีๆแอดสิปล่อยไปโลด พอว่าขึ้นมานี่บอกตัวเลขโลดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ อดทนเบิงซอยกัน แล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะคะค่ะ อดใจรอเบิงน้ำกัน เป็นกำลังแรงใจให้กันเนาะค่ะ มาแล้ว ขออนุญาตนะคะ ขอให้เฮงๆปังๆค่ะ งวดนี้ขอให้ FC ทุกท่านจงโชคดีไปกับ แนวทางชุด3ตัวแตก มีที่มาแน่นอนงวดประจำวันที่1 เมษายน 2567 ค่ะ NLL มาแล้ว หางเดียวแตกค่ะ มีที่มาแน่นอน เป็นจังใดค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขที่เพิ่นปล่อยมา ถืออกถือใจคุณพ่อคุณแม่บ่ถืออกถูกใจคุณแม่หรือ แฟนๆทางช่องบ่น้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ให้มา เอาผู้เพิ่นบ่เห็นเนาะค่ะผู้เพิ่นมองบ่เห็นก็คือแอดสิอ่านให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม904ค่ะ904ส่วนตัวตัดค่ะ ส่วนตัววินตัวตัด ก็จะเป็น90แล้วก็04 94ค่ะ94เป็นหยังก็มี94ตีคือว่าตัดหน้าตัดหลัง ค่ะกันไว้ค่ะ กันไว้เก้าอยู่ทั้งหน้าสี่อยู่ทั้งหลัง เอามาใส่กันอีกบางเทื่อมันอาจจะขามได้เนาะค่ะหาเทื่อมันเต้นขามเด้เฮ็ดจังไดเนาะค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ค่ะให้เฮ็ดแบบนี้เด้อค่ะ ตัดสองตัวหน้าตัดสองตัวหลังแล้วก็ หน้าหลังประกบกันค่ะ เลขแค่หางเดียวกะคือสิบ่ หนักปานใดดอกเนาะค่ะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ ตัวเลขก็คือสิเห็นกันไปแล้วชัดเจนเนาะค่ะ มานี่ก็สิ้นสุดการล่อค่อยสักที่ ค่ะเป็นจังไรค่ะคุณพ่อคุณแม่ตัวเลขที่ ชุด3ตัวแตกนี่ถืออกถือใจคุณพ่อคุณแม่บอ มีที่นี่ที่เดียวนะคะคุณแม่ ถ้าเกิด งวดนี้พลาดเนาะค่ะก็อย่าลืม ติดตามงวดต่อไป เพราะว่า แนวทางก็มีเขามีหลุดเป็นของธรรมดาค่ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านคันผู้ใดบ่มักกะ ผ่านไปค่ะ เอา เดี๋ยวแอดสิให้เบิ่งอีกที่หนึ่งค่ะ สำหรับผู้ที่เข้ามาที่หลังเนาะค่ะ นี่ค่ะ เป็นจังไดค่ะ สวยงามมากค่ะ รับรองไม่ ติดตัวอั้น พอแล้ว ที่นี่กะไปหาจัดกันได้เลย ไปลงทุนกันได้เลยงวดนี้ แอดก็สิไปหาจัดคือกันเพราะว่าแอดถ่ามาทั้งมือทั้งเว้นแล้วเพราะแอดน่ะเดินทางมาตามแนวทางนี้ตั้งแต่มื้อเช้านี่จนตอนนี้จักทุ่มแล้วค่ะ ประมาณ2 ทุ่มกว่าถึง3 ทุ่มแล้วเนาะค่ะ ตัวเลขกับเพิ่นกะเพิ่งจะมากะขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่หลายๆค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดกา เวลาก็ได้แล้ว อดทนเป็นกำลังแรงใจ เบิ่งคลิปของแอดมา จนฮอด เวลา 10 นาทีขึ้นไปนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่หลายๆ ที่ให้กำลังแรงใจค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอให้คุณพ่อคุณแม่โชคดีกับแนวทาง ของชุดนี้เด้อค่ะมื้ออื่นก็รับเงินรับทอง จาก นี่ละเนาะค่ะ รับเงินรับทองจากแนวทางนี่ละขอให้แตกขอให้ปังเนาะค่ะขอให้แตกขอให้ปังขอให้เฮงขอให้รวย มื้ออื่นนี้เนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้เสี้ยนน้อยก็จะขอ อำลาผ้าจากขอจบคลิปเท่านี้พ้อกันใหม่มื้ออื่นลุ้นกัน จะแตกหรือไม่แตกค่ะ สวัสดีค่ะ